มันเป็นเงามาผ่านหน้าลุงพลแสดงว่าผ่านระหว่างลุงพลกับจอมันจะผ่านระหว่างลุงพลกับจอซึ่งลุงพลไม่เห็นนะครับไม่เห็นสิ่งที่อยู่ที่เกิดขึ้นดินน้ำไฟลมนะ แต่ระบบ การจับภาพของระบบกล้องเนี่ยมันจับได้ลุงพลก็เลยเห็นเหมือนฝุ่นเอ้ย ไทบ้านเป็นยังฝุ่นมันขึ้นมาคนว่า คือมันจะลอยมามันจะปรากฏลุงพลก็จะเห็นในหน้าจอ ลุงพลก็จะเห็นจากมือถือมันจับภาพได้แต่ ลุงพลไม่เห็นข้างนอกนะฮะลุงพลไม่เห็นข้างนอกอย่างนี้ไม่เห็นนะ ผมก็เลยคิดว่านี่คือมันเป็น มีบางอย่าง ที่เรามองไม่เห็นเนี่ย นะครับ กายละเอียดของเขาเนี่ย เหมือนเขาจะพยายามให้เห็นว่า ลุงพล อยู่แถวนี้มีพวกผมนะ อยู่แถวนี้มีพวกเรานะอยู่แถวนี้มีสิ่งที่ท่านศรัทธาอยู่นะ เนี่ย อันนี้พูดแบบวิทยาศาสตร์นะครับ เราพูดแบบวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวฝั่งนู้นมันจะเอาไปเอะอะโวยวายนะฮะหรือจะเอาไปเล่นนะครับลุงพลไม่ได้ตกใจแต่ลุงพลก็ไม่คิดว่ามันคืออะไรลุงพลก็คิดว่าเป็นฝุ่น เพราะมันมัวมัวไงเพราะมันมาอยู่ตรงหน้าลุงพลสักพักมันมัวมัว <laughs> มันมัวมัว แล้วก็หายไปถ้ามันไม่ใช่แบบแวบหายไปเลยเนี่ยมันก็อาจจะคิดยากแต่อันนี้มันเป็นดำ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 ผ่านมา รึบแล้วก็มามัวมัวสักพักหนึ่ง อยู่หน้าลุงพลทำให้ภาพลุงพลมัวแสดงว่ามันอยู่ระหว่างหน้ากล้องกับลุงพลเนี่ย พอดีแล้วก็ค่อยๆถอยออกไป โอ้ผมบอกแล้วที่นั่นน่ะมันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ พื้นที่สกลนครกับพื้นที่ ที่ผมเดินทางไปนะฮะผมสัมผัสได้ความเก่า เมืองเก่าอะไรเก่าๆอยู่นั้นน่ะประมาณว่า มันเป็นพื้นที่เหมือนพื้นที่ ยังคงอะไรไว้คล้ายๆเมืองสีเทพอ่ะ อยู่อารมณ์ประมาณนั้นน่ะก็คือมันเป็นพื้นที่เก่าแก่แล้วก็ มันมีความเป็น ธรรมชาติเหมือนกับว่า ในโลกโลกหนึ่งในมิติหนึ่งนะมันยังเคลื่อนไหวมันยังเหมือนเป็นเรื่องปกติของเขาอยู่นะผมรู้สึกอย่างนั้นนะ ถ้าว่าแถวทางกรุงเทพทางอะไรมันไม่ค่อยมี แถวนั้นมันยังเป็นพื้นที่ ยังคงความเป็นธรรมชาติทางจิตใจคนยังเยอะนะครับ โอ้นะ ผมก็พยายามอธิบายหลักคือผมดูหลายครั้งแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นโดย โดย เป็นรูปธรรมทั่วไปอย่างที่เราเห็น นะครับ ตกใจแวบเห็นเงาเดินผ่านใช่ครับมันชัดมากเลยนะ มันไม่ใช่ว่าเดาเอาเรามันไม่ใช่ว่าเราเข้าใจผิดไหม เราคิดไปเองไหมแบบนี้นะ กลายเป็นว่าลุงพลก็เห็นหน้าจอจริงๆลุงพลไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าเขานะแต่เพราะว่าเขาจ้องหน้าจอ เขาก็จะเห็นหน้าจอ เหมือนเราเห็น แสดงว่าสิ่งนี้มีพลังพอทีเดียวนะครับเพราะว่า อยากให้เห็นทั้งหมด โดยมากสิ่งเหล่านี้มันจะให้เห็นเฉพาะตัวบุคคลได้นะครับ อยากให้รู้ว่า FCTP ครับ ผมยังอยู่เคียงข้างลุงพลครับอย่างนี้เลย ก็เลยนึกถึงวันคำราม นะฮะ โอ้นะ ขนลุกเลยนะสวัสดีครับอาจารย์นะครับคุณทีอาบอกขนลุกทีเดียวนะครับคุณปูบอกว่าเห็นตกใจเลยใช่ฮะใครเห็นวันนั้นคือ เพิ่นผมไม่ได้เห็นตอนนั้นตอนดูผมมาดู หลังๆมานะครับ คุณออมสินครับผมคุณเชอริวบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์นะฮะ คุณพรคุณบุญธรรมนะฮะโอ้คงตอบไปเยอะแล้วเนาะคุณบัวล่านะครับคุณเพลินจนานะครับผมนะฮะ ขนลุกเลยอาจารย์นะครับคุณ ณัฐิพรนะครับ พี่บุตรีครับบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์นะคุณประโยงนะคุณแสงจันทร์บอกว่าอาจารย์มาถูกทางแล้ว ถามตอบคอนเทนต์ใส่ใจ FC อ๋อขอบคุณมากครับนะ นะ จริงๆผมก็ จะทำไงดีจะเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าผมก็ ดูซ้ำดูซ้ำเพื่อจะ ตอบสมมติฐานตัวเองว่า มันมีอะไรบังเอิญไหม มันเป็นการ เข้าใจผิดหรือว่ามันเป็นการ คิดไปเองไหมจินตนาการตัวเองแต่ว่าเรื่องนี้มันแปลกคือ ทำให้เห็นทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็มัน เหมือนจงใจอ่ะเหมือนจงใจให้เห็นนะ ลุงถามลุงพันธุ์ว่าใครผ่านหน้า ข่อย ลุงพันธุ์ผู้ใดยางผ่านหน้าข่อยคือ <laughs> แกก็งงของแกนะคือแกกับกล้องเนี่ยมันอยู่ระหว่างเนี้ย คนจะเดินผ่านหน้าแกก็แสดงว่าเดินผ่านกล้องแก ก็มาบังกล้องแกกับกล้องอ่ะ คือความรู้สึกของลุงพลมันเหมือนคนเดินผ่าน จริงๆลุงพลเห็นในหน้าจอนะครับไม่ได้เห็น ควันดำๆแบบผ่านอย่างนี้ไปไม่ใช่นะแกเห็นหน้าจอแสดงว่าสิ่งนี้ ให้กล้องจับได้ นะให้กล้องในมือถือเนี่ยมันจับได้ หรือเป็นความพิเศษของกล้องถ้ามีพลังงานแบบนี้ลอยมาก็จับได้หรือเปล่านะครับ ลุงพลก็ยังรู้สึกเลย โดยปกติคนที่อยู่ในนั้นจะไม่เห็นนะครับ โดยมากคนที่อยู่หน้าจอจะค่อยๆสังเกตเห็นเองจะเห็นไม่ทั่วถึงนะครับเช่นบางคนก็เห็นเฮ้ยแวบๆบางคนตาไว นะครับ อันนี้ยอมรับว่าเฮ้ย มันหาทางที่จะ อธิบายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นะครับ เนื่องจากว่าถ้ามันกลุ่มควันลอยผ่านมาแบบนี้มันต้องลอยผ่านหน้าจออย่างนี้นะครับ แล้วมันต้องลอยไปเลยแต่อันนี้ มันขยับยุบยุบยุบมามัน ก็มาหยุดมัวมัวอยู่ พอลุงพลบอกว่าไอ้อีหยังวะมันก็ออกไป เอาแล้วนะครับ ในข่าวว่าใครเจ็บท้องเหรอ น้องนาทีบอกว่ามีคนเจ็บท้องเข้าโรงพยาบาลน่ะ น้องทีก็เลยบอกว่าจะอยู่ถึง <laughs> จะอยู่ถึงที่31ไหม ระวังนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับถ้ามันมีเหตุ อันนี้อย่าเพิ่งเชื่อนะครับคือผมเคยรู้สึกว่ามันเป็นวิบากกรรมฮะวิบากกรรมเช่น คนไปทำอะไรใครแล้วก็รู้สึก ทำให้สิ่งนั้นทำให้คนนั้นน่ะได้รับผลปวดท้อง ปวดท้องปวดนั่นปวดคอปวดนั่นปวดนี่หรือเจ็บคอเจ็บนั่นเจ็บนี่นะครับ เป็นโรคที่รักษาแล้วไม่หาย เคยมีไหมฮะเพราะว่าในพระไตรปิฎกเขียนไว้นะครับพระองค์เขียนถึงการ ป่วยทางร่างกายมีหลายสาเหตุเรื่องหลายเรื่องนะฮะเรื่องหลายเรื่องที่ทำให้ปวด ป่วยไข้ พระองค์จะพูดถึงอีก การทำให้ร่างกายเจ็บไข้อยู่ส่วนหนึ่ง เรียกว่าเรื่องเวรกรรม เรื่องเวรเรื่องกรรม มีอยู่ใน 2-3 ข้อในการทำให้ป่วยถ้าแบบนี้คือรักษาไม่หายนะครับ รักษาไม่หาย แต่ถ้าเรื่องลมเรื่อง ถุงน้ำถุงนั้นอันนี้มันคือ ร่างกายย่อยๆมันทำงานของมันปกติแล้วมันอาจจะมีการเหนื่อยมันขี้เกียจทำงานแล้วมันผิดพลาด มันเหนื่อยล้ากล้ามเนื้อเหนื่อยล้าตรงนั้นตรงนี้ก็อาจจะเจ็บป่วยได้ แต่มันมีเรื่องโรคเวรโรคกรรม นะครับ อันนี้ก็ต้องดูนะว่าใครเคยทำอะไรแล้วเขารู้สึกเป็นทุกข์เรื่องแบบนั้น เช่นคุณ ทำให้เขากินยาพิษแล้วเขาทุรนทุรายปวดท้อง อันนั้นมันก็จะออกมาออกเป็นสักวันหนึ่งคุณอาจจะรู้สึกแบบนั้น นะฮะเขาเรียกว่าโรคกรรมนะฮะ นะอ่ะต่อมาครับ นะครับเห็นชัดมากอาจารย์เดินผ่านเลยใช่บอกเลยว่าเห็น ในรายการผีทุกรายการไม่เคยเห็นชัดขนาดนี้นะ <laughs> จริงๆนะผมก็ชอบดูรายการผีนะแต่ก่อนนะอาจารย์น่ารักมากเป็นวันที่ลุงพลขึ้นศาลนี่แหละคนจริงใจรักเลยค่ะขอบคุณมากครับนะครับคุณแม่นางบอกว่า แม่เรียกตามภาษาท้องถิ่นนะคะอาจารย์อีนาง อีนางประมาณนั้นอ๋ออีนางนะครับ นะแต่ถ้าเราได้ยินภาษาที่ หนังจีนนะผมก็ชอบดูหนังจีนนะแต่ก่อนนะ หนังจีนเนี่ย ผู้ชายจะให้เกียรติผู้หญิงมากๆ นะครับเขาจะเรียกแม่นางแม่นาง เชิญแม่นางแบบนี้นะก็เราก็เลยได้ยินคำว่าแม่นางตลอดมา มีชะลอด้วยจ้าอาจารย์เนี่ยคุณบัวล่าบอกว่าใช่มันมีชะลอครับ เป็นเงามาเงาเหมือนคนเลยล่ะ ที่ชะลอนั้นมาอยู่หน้าลุงพลแล้วมันมัวมัว มัวมัวนะครับ แล้วก็ค่อยๆหายไปโอ้เรื่องนี้เลยนะ โอ้นะบอกได้เลยว่าเฮ้ย แสดงว่ามีพลังงานบางอย่างอยู่รอบๆลุงพลจริงๆนะครับ คุณสมหวังครับผมสวัสดีครับนะฮะ คงไม่ใช่พลังอำมหิตมาจากต่างประเทศนะ <laughs> ไม่ใช่พลังอำมหิตมาจากต่างประเทศนะแบบว่าเกลียดลุงพลมากเรียกว่า ใจดำความมืดบอด ยังมาอยู่เพียงข้างลุงพลไม่ใช่แน่ไม่ใช่แน่นะไม่ใช่พลังอำมหิตจากนู้นนะนะฮะ นะคุณเกศรบนเลิศครับสีครับผมนะครับแพทพัทรบอลนะครับคุณประโยงนะฮะนะฮะ เดี๋ยวนะทำไมมันเป็นสีอย่างเงี้ยนะครับ คุณพยงสวัสดีครับอาจารย์คุณเอ็นซีพัทรมนสวัสดีครับนะฮะคุณไกรสอนคุณเชอริวสวัสดีครับผมนะครับคุณสายหยุด คุณเทียนประภาบอกว่าคุณร้วนบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์และก็รอบห้องนะครับคุณสมปองคุณหนูแดงนะครับผมนะฮะ นะครับผ่านหน้ากล้องชัดมากครับนะคุณประภานะคุณยุมา คุณยุพามานะครับ คุณสมัยด้วยนะชัดมากครับ ชัดไม่ชัด คนลุงพลยังงงอ่ะลุงพลยังงงอ่ะคุณเยาวเรศครับคุณบัวล่าบอกว่าชะลอหน้าจอเหมือนอยากให้เห็นนะฮะ ถ้าเห็นประมาณนี้นะครับบอกได้เลยว่า เจ้าของพลังงานเนี่ย ต้องแข็งมากนะเจ้าของพลังงานต้องแข็งมากนะครับ เจ้าตัวไม่ให้เห็น เจ้าตัว ไม่ให้เชื่อถือเราคนหนึ่งไม่ชอบทนายทำตัวแบบนั้น อ๋อพูดถึงทนายบางคนนะโอเคนะ ขอบคุณเจ๊แอนนะครับนะที่ อนุเคราะห์ช่องอาจารย์นะครับนะในการสนับสนุนช่องอาจารย์ให้ยืนอยู่ได้เนาะขอบคุณมากครับ คุณเพลินจนาบอกว่าฟังป้าแตนเล่านิทานแล้วยิ่งมั่นใจว่าลุงพลไม่ผิดโอ้อันนี้เข้าข่ายเลยนะครับว่า พวกเรา จะมาต่อเติมความมั่นใจ ป้าแตนเล่าเนี่ยก็คือผมท่านลองคิดดูนะ ผมว่าป้าแตนเนี่ย จะค่อยๆมาว่างๆใจจิตว่างๆก็ค่อยมานึกถึงเพราะช่วงนั้นป้าแตนไม่คิดอะไร แต่ป้าแตนก็จะได้เหมือนกล้อง ความจำป้าแตนที่หรือตาเป็นกล้องวงจรปิดของเขาเนี่ย เขาก็จะเห็นเหตุการณ์ใกล้ชิดตลอดเวลา แต่ตอนนั้นเขาป้าแตนไม่ได้คิดไงไม่ได้คิดว่ามันคืออะไรแต่ว่าความจำที่เห็นภาพต่างๆเนี่ย มันยังจำได้เมื่อป้าแตน มารู้เรื่องแบบนี้ทีหลังป้าแตนค่อยๆขูดความจำ ย้อนไปในอดีตว่าทำไมเขาไม่ มารับศพ ทำไมเขาพยายามจะ ชิ่งหนีทำไมเขาไม่อยากดูซึ่งป้าแตนคงคิดว่ามันผิดธรรมชาติไงครับ การกระทำแบบนี้มันผิดธรรมชาติของความเป็นแม่หรือธรรมชาติที่ควรจะ ทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเสียอกเสียใจร้องไห้ฟูมฟายเนี่ย ป้าแตนงงแต่ว่าป้าแตนก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ป้าแตนคงเก็บในใจอ่ะ แต่ตอนนั้นป้าแตนว่าไม่รู้ว่ามันจะมีเรื่องต่อมาคืออะไรอะไร ดังนั้นป้าแตนมีหลายเรื่องที่เขาค่อยๆคิดย้อนหลังแล้วก็ อยากระบายบางอย่างมันระบายไม่ได้ บางอย่างระบายไม่ได้แต่พูดได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่ากล่าวหาเขาไง นะครับก็จะพูดว่าทำไมล่ะมันเป็นลักษณะเหมือนเชิงคำถามว่า ทำไมเธอทำอย่างนั้นทำไมเธอไม่รักลูกเหรอถ้ารักลูกทำไมจึงพยายามตีชิ่งหนี ไม่มาร้องมากอดมาแสดงความเสียใจทำไมหน้าตา มันไม่รู้สึกว่า เหมือนคนขาดความผูกพันกันมานาน ป้าแตนคงเก็บความในใจไว้ เรื่องเหล่านี้มันน่าเชื่อถือเพราะว่ามันเหมือนกับว่า ได้ข้อมูลลิงไซต์อ่ะเข้าใจไหมฮะได้ข้อมูลลิงไซต์อ่ะ ระหว่างในครอบครัวนั้น คงไม่มีใครพูดเรื่องนี้ครับ ไม่มีใครพูดเรื่องนี้ แน่นอน ถ้าป้าแตนไม่พูดไม่มีใครรู้ครับ เพราะมันเป็นเรื่องวงในเขา ดังนั้นป้าแตนพูดจึงน่าเชื่อถือที่สุด เรียกว่าข้อมูลลิงไซต์เลย นะเรียกว่าข้อมูลจากแหล่งเกิดเหตุเลย นะครับโอ้โหนะครับมันมีอีกเยอะไหมนี่ที่ป้าแตนต้องเก็บไว้ในใจตัวเองแบบนี้ แล้วมันประมาณว่าเวลาป้าแตนจะพูดเนี่ยคนไม่เชื่อถือแน่ แต่นำมาพูดให้พวกเราฟังเราเชื่อถือเราเชื่อ ป้าแตนก็เลยไม่มีที่ระบายที่จะพยายามโฆษณาว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันพูดไม่ได้พูดออกสื่อก็ไม่ได้ ยกเว้นเรื่องหาเสื้อผ้าไอ้หาเสื้อนะ เรื่องหาเสื้อป้าแตนเคยให้ข่าวกับนักข่าวอยู่ หรือผมเคยได้ยินมาว่า แล้วมีคนมาพยายามตามกระซิบบอกว่า ใครเจอเสื้อผ้า อาจจะเป็นคนร้ายเนี่ย หมายความว่ารู้ที่ซ่อนเสื้อผ้าซึ่งตลกมากครับ แล้วเขาก็จะมาพูดในรายการว่านี่นะเนี่ยถ้าผัวฉันเป็นผู้ร้ายตัวจริงนะ จะเป็นคนไปชี้บอกเองว่าเสื้ออยู่นี่ จำได้ไหม ดังนั้นข้อมูลลิงไซต์นะครับ ลองป้าแตนลองหาจังหวะเวลา อยากเล่าอะไรก็ออกเล่าออกมา เพราะป้าแตน มีความ เขาเรียกว่าฉลาดในมุมมองที่บอกว่าเลือกที่จะพูด แล้วก็ให้มันเป็นแบบวิชาการน่ะ ให้มันเป็นแบบเรื่องเล่าให้มันเป็นแบบนิทาน เพื่อไม่ให้เห็นว่า คำพูดแบบนี้แล้วไปเจาะจงว่าเขาเป็นคนร้ายนะฮะเป็นการบอกข้อสังเกต ป้าแตนทำได้ดีด้วยนะแล้วก็เข้าใจง่ายด้วยนะครับ คุณสุกัญญาครับผมนะฮะสวัสดีครับนะครับคุณ อะไรนะ คุณเหงียนใช่ไหมคุณเหงียนฟ้านะครับนะ ต้องอ่านให้ชัด <laughs> คุณเหงียนฟ้านะขอบคุณมากครับนะฮะคุณเบนเดนรินนะครับนะฮะคุณ คุกกี้บัตเตอร์นะครับขอบคุณมากครับคุณหนูแดงนะฮะ คุณณรักษรานะครับผมนะฮะ คุณกองแก้งนะ <laughs> คุณกองแก้วครับ FCTP นะครับ ลุงเขาก็มอง ข้างหลังว่ามีคนเปล่าใช่ฮะก็คือลักษณะแบบนี้นะ ลุงพลเขาดูจากกล้อง เราจะเห็นแบบลุงพลลุงพลก็เห็นแบบเราทีนี้เมื่อลุงพลเข้าใจว่ามันเหมือนคนเดินผ่านเขา จริงๆลุงพลคิดว่ามีคนเดินผ่านหน้าเขานะ แต่ลุงพลก็ต้องหันไปดูข้างหลังว่า มันมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่า ลุงพลบอกว่ามีคนเดินผ่านหน้าเขา นะครับ จริงๆแล้วก็คือระหว่างกล้องกับลุงพลเนี่ยมันมีบางอย่างมาปรากฏอยู่ตรงนี้ มันมีเหตุให้กล้องที่มันมีความไวต่อแสงกล้องสมัยใหม่เนี่ยมันจะจับแบบนี้ได้จริงๆมันไม่ได้จับได้ทั่วไปนะ ถ้านั้นเราไปนั่งพวกที่ไป ล่าท้าผีเนี่ย กล้องมันก็พวกล่าท้าผีมันยิ่งอยากให้มีภาพแวบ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 มาอย่างนี้นะมันจะได้มีราคา ในรายการนะครับมันจึงเอากล้องไปถ่าย เอากล้องไปตั้งไว้แล้วก็มาส่องดูว่าจะเห็นมีอะไรไหมฮะไม่เห็นนะครับ เห็นน้อยมากครับเห็นน้อยมาก แต่สิ่งที่ลุงพลเห็นเนี่ย ลุงพลไม่ได้ไปล่าท้าผีแต่ลุงพล กำลัง เหมือนก็มีบางสิ่งมันรับรู้ความคิดของลุงพลอยู่ว่าลุงพลกำลังทำอะไรเนี่ย นะครับก็เลยเหมือนจะบอกว่า เราอยู่เคียงข้างลุงพลนะ <laughs> ประมาณนี้นะ <laughs> นะ ลุงพลอย่ากลัวนะอย่ากลัวครับสิ่งนี้ลุงพลมีศีลมีธรรมไม่ต้องห่วงครับ สิ่งอันตรายเข้าใกล้ลุงพลไม่ได้ยกเว้นมนุษย์นะครับมนุษย์มันมีร่างกายที่หยาบ นะครับมันคิดชั่วเมื่อไหร่มันก็จะทำลุงพลได้ถ้ามันอยู่ใกล้ นะครับ วันนั้นนะผมก็นึกผมมองว่าฝั่งตรงข้ามนี่เข้าขั้นโรคจิตเยอะ ฝั่งเข้าขั้นโรคจิตเยอะ ดังนั้นก็ ฝากบอกไปยัง น้องนาทีและหลายคนก็พยายาม ดูแลเรื่องนี้ลุงพลป้าแตนแล้วก็ลูกๆหน่อยนะ ฝั่งตรงข้ามลุงพลมีคนโรคจิตเยอะ คือเกลียดมากนะต้อง ไม่ประมาทเลยนะไม่ประมาทเลยนะครับ นะไม่ประมาทในเรื่องนี้นะ ฝั่งนู้นโรคจิตเยอะนะครับ นะฮะ ลุงพลมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่รอบข้างนะเราก็เห็นอยู่แล้วว่าลุงพลมีอะไรบางอย่าง แน่นอนนะครับ นะฮะอย่างที่ผมเคยเล่า ที่พี่เลียมแกฝัน ลุงพลกับมีคนดูแลใหญ่ๆเหมือนในฝันคือเหมือนพ่อเขาเนี่ยตัวใหญ่มาก และลุงพลมี ถอดเสื้อนะครับแล้วก็เหมือนมีฤทธิ์เหมือนลุงพลเหมือนมีฤทธิ์เดินลงน้ำเดินอะไรก็จะมีอะไร เหมือนนุ่น นะครับที่เหยียบ แล้วก็ในที่ไปซื้อที่ดินนั่นแหละครับมันมีสระน้ำขนาดใหญ่ และมีบ้านขนาดใหญ่บ้านไม้หลังใหญ่อยู่ในนั้นนั่นคือความฝันของพี่เลียม ซึ่งผ่านมานานแล้ว ฝันเห็นก่อนตอนนั้นลุงพลยังอยู่ กกอกยังไม่มีการซื้อหาที่ดินตรงนี้นะ แต่พอลุงพล ไปซื้อที่ดินตรงนั้นเห็นที่ดินปุ๊บ พี่เลียมก็ นึกถึงเขาฝันนานแล้ว ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ได้ประมาณนี้นะพี่เลียมเขาก็เล่าให้ฟังนะครับเอาละไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับนะฮะ คุณพุทธครับสีครับผมคุณสาวหุ่นสวยนะฮะเราก็เห็นชัดเจน ตอนไลฟ์นะ ตอนนั้นถ้าผมเห็นเนี่ยผมต้องเอามาพูดแน่ผมไม่เห็นหมายความว่าจุดที่มันเกิดขึ้นผมไม่เห็นเพิ่งมาเห็นตอนเช้านี่ที่คนเอามาพูดอ๋อ พอไปไล่ดูครับ เต็มเลยคล้ายๆตอนมีเสียงคำรามเนี่ย นั่นแหละ เราค่อยตามไปดูนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ได้ยินขณะนั้นเห็นขณะนั้นแล้วมัน ติดใจอ่ะคล้ายๆว่ามันแปลกใจอ่ะนะครับแล้วก็เอามาเพิ่มเติมให้พวกเราได้เห็นเนาะ นะครับ คุณขวัญทิพย์ครับคุณแม่น้ำครับคุณวิภาพรบอกว่าดูแค่อาจารย์กับเจ้าปู่อ๋อนะฮะขอบคุณมากครับคุณบรรจงครับผมนะฮะคนชอบความจริง FCTP นะครับผมคุณเชื่อเรียวเชื่อค่ะเพราะลุงพลเห็นด้วย